บ้าที่สุด ผมน่าจะออกจากบ้านเร็วกว่านี้ ผมมีนัดสำคัญนะเนี่ยทำไมรถมันถึงติดขนาดนี้ น้องคนขับครับ ช่วยเร็วหน่อยได้ไหม พี่มีนัดสำคัญนะ พี่ครับ ก็เห็นอยู่ว่ารถมันติด จะให้ผมเร็วได้ไงครับพี่ งั้นก็ช่วยไม่ได้แล้ว น้องเอามือปิดจมูกไว้ละกัน พี่จะผวนรถติดเป็นฤทธิ์ตดอีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ <laughs> โอเค โอเค ขอเปลี่ยนรถติดเป็นฤทธิ์ตด และทันใดนั้นถนนก็โล่งทันที เพราะรถติดกลายเป็นฤทธิ์ตด หลังจากนั้นไม่กี่นาทีผมก็มาถึงที่หมาย ผมจ่ายเงินและให้น้องคนขับกลับไปได้ อ้าวผวน มาได้ทันเวลาพอดีเลย พวกเรากำลังจะทานข้าวเย็นกันพอดี นี่แหละครับ นัดสำคัญที่ผมว่า นี่คือแอเรียนาผู้หญิงที่ผมกำลังคบหาช่วงนี้ ผมชอบเธอมากเลยละเธอชวนผมไปนั่งรอที่โต๊ะกับพ่อแม่ของเธอ สวัสดี นายชื่อผวนใช่ไหม รอสักพักนะ ข้าวเย็นใกล้ได้แล้ว ครับคุณพ่อ เอ้ยไม่ใช่ คุณพ่อของแอเรียนาผมเป็นฮีโร่ครับ ชื่อเดอะ ผวน ผมมีพลังวิเศษบางอย่าง แต่มันยากจะอธิบายนี่สิ เอาอย่างนี้ดีไหมครับ วันนี้เป็นวัน christmas ผมอยากให้ของขวัญคุณพ่อและคุณแม่คนละอย่าง ขอมาได้เลย เริ่มจากคุณพ่อละกัน ขออะไรก็ได้งั้นเหรอที่ฉันอยากได้ก็คือ ฉันอยากได้ภรรยาผอมๆนะทำให้ได้ไหมล่ะ <laughs> ผมสังเกตว่าคุณแม่ของแอเรนามีสีหน้าไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด แต่ผมก็ไม่พูดอะไร ผมตั้งใจที่จะให้พรกับคุณพ่อตอนนี้เลย โอเค ไม่ทราบคุณพ่อพอจะมีเบียร์ที่บ้านไหมครับ มีอยู่แล้วของชอบเลย สุดยอด ในการที่จะทำให้ภรรยาของคุณผอมได้ คุณจะต้องเมาเบียร์ก่อนนะครับทำให้ได้ไหมครับ ได้สิ ขอไปหยิบเบียร์ข้างหลังแป๊บ ไม่กี่นาทีต่อมา คุณพ่อก็ดื่มเบียร์จนเมา โอเค ตอนนี้คุณพ่อเมาแล้วใช่ไหมครับ เมาเลยละ ดีครับ งั้นทีนี้ผมจะขอเปลี่ยน เมาเบียร์เป็นเมียเบา แน่นอนว่าเมื่อเบาก็ต้องผอม ตอนนี้คุณแม่ของแอเรนาผอมเพรียวแล้ว เพราะคุณพ่อของแอเรนาไม่ใช่คนเมาเบียร์แต่เป็นคนเมียเบา ที่รัก ตอนนี้คุณสวยมากเลยนะ แต่ทำไมคุณดูไม่ดีใจเลยล่ะ เห็นคนใช้ของเราที่อยู่ที่เคาน์เตอร์บาร์ไหมล่ะ คนใช้ของเราเป็นคนที่อ้วนมาก และเธอก็มีปม ฉันก็เลยตั้งใจทำตัวเองให้อ้วนเป็นเพื่อนเธอ ตอนนี้ฉันผอมแล้ว คนใช้ก็ต้องอ้วนคนเดียวอย่างน่าเศร้า บ้าจริง ผมเพิ่งนึกได้ว่าก่อนที่ผมจะเปลี่ยนคุณแม่ให้ผอม ผมไม่ได้ถามความต้องการของคุณแม่เลย ขอโทษนะครับ ที่บ้านนี้มีคอมพิวเตอร์ไหมครับ ผมต้องใช้คอมพิวเตอร์ตอนนี้เลย เธอจะใช้คอมทำอะไรเหรอ ที่ห้องฉันมีคอมนะ ตั้งอยู่บนโต๊ะใกล้ๆเตียงเลย ฉันให้นายเข้าไปใช้ได้นะ ขอบคุณนะแอเรียนาผมจะทำสิ่งที่ผิดพลาดให้กลายเป็นถูกเอง ผมเลยรีบขึ้นไปบนห้องของแอเรียนาแล้วเปิดโปรแกรมวาดรูปอย่างง่ายในคอมพิวเตอร์ ผมใช้เมาส์ขีดขีดเขียนเขียนแล้วเซฟไว้ ทุกอย่างไม่มีอะไรผิดปกติ แปลว่าคอมใช้ได้ผล ดีละทีนี้เราขอเปลี่ยนคอมใช้ได้ผลเป็นคนใช้ได้ผอม ทันใดนั้นเองคนใช้ของบ้านนี้ก็กลายเป็นคนผอมทันที เมื่อผมเดินมาที่โต๊ะอีกครั้ง บรรยากาศมีแต่ความอิ่มเอม และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ผมเดอะ ผวนฮีโร่พันธุ์ใหม่ สายเข้าใจยากทำความดีให้กับโลกนี้ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ ที่ผมทำไปแล้วน่าจะได้แฟน